พี่น้อง สวัสดีครับมาครับ กินข้าวเช้านำกันครับ ข้าวเช้านี่ก็จะมี ครับ ไข่เจียวนะครับตำแตงซุปหน่อไม้ส้มนะครับกับผักแกล้มก็จะมี ถั่วพูนะครับต้นหอมนะครับแล้วก็ ผักหอมเปรย์นะครับหรือผักชีใบเลื่อยนะครับกับพริกสดไว้กัดแกล้มครับ มาครับพี่น้องทางไกลทางไกลมากินข้าวกินน้ำเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันเด้อครับ ข้าวเหนียวก็มีเด้อครับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะครับกินข้าวเหนียว มามาครับกินข้าวเช้านำกันครับพี่น้อง เพราะว่าหลายใหญ่ห้างแล้วครับหิวข้าวเช้าหิวข้าวแล้ว มาครับ ลง ซุปหน่อไม้ก่อนเลยครับ ซุปหน่อไม้ อืม มันนี่ก็ เป็นกับข้าวบ้านๆนะเด้อพี่น้อง ไข่เจียวพี่น้องเอ้ย ตุ้ยข้าวเข้าไป อันนี้ตำแตงพี่น้อง ขึ้นจากซดเผ็ดๆ อืม มื้อนี้เอาใจ สายอาหารบ้านๆเลยครับ อันนี้เป็นก้านนะครับ ก้าน ก้านดอก ดอก กินได้เบิดครับ กับซุปหน่อไม้เข้ากันเนาะ ก็อยู่เข้าไปครับใหญ่ๆเนาะ ซุปหน่อไม้ส้ม ซุปหน่อไม้ถุง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อครับผมสวัสดีครับ